สำหรับตู้ความดันบวกของสถาบันนะครับ ใช้สำหรับตรวจหาเชื้อ โดยที่บุคลากรทางการแพทย์จะอยู่ภายในตู้ครับ และผู้ถูกตรวจจะอยู่ด้านนอกครับ ซึ่งความดันบรรยากาศภายในตู้จะมีความดันสูงกว่าด้านนอกตู้ครับ ประมาณ 30 ปาสกาลสำหรับอุปกรณ์ภายในตู้นะครับ ประกอบด้วยพัดลมดูดอากาศนะครับ ซึ่งภายในมี HEPA filter ครับ แล้วก็เป็นมาตรวัดความดันครับ พร้อมระบบควบคุม มีระบบสื่อสารนะครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ไว้พูดคุยกับผู้ถูกตรวจครับ
สำหรับตู้ความดันบวกของสถาบันนะคะ เราออกแบบด้วยวัสดุสแตนเลสซึ่งทำให้ทำความสะอาดได้ง่าย และมีความมั่นคงแข็งแรงนะคะ และสามารถติดตั้งระบบปรับอากาศเพิ่มเติมได้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีระบบล้อซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกด้วยค่ะ สำหรับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ จะมีเคาน์เตอร์สำหรับวางเครื่องมือ มีช่องส่งของ พื้นที่ด้านในมีความกว้างขวาง มีที่วางเท้า สะดวกสบายสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ